สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับเรากลับมาที่เรื่องราวของโชเซ่ มูรินโญ่อีกครั้งหนึ่งเนาะเรื่องราวในคลิปเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาในฤดูกาลแรกของเขากับเชลซีคือถ้าเราว่ากันตามปกติทั่วไปแล้วเนี่ยครับในฤดูกาลแรกของผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเนาะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการเรียนรู้สังคมเรียนรู้วัฒนธรรมหรือแม้แต่ในเรื่องของภาษาด้วยก็ได้ครับที่บางคนอาจจะพูดภาษาในประเทศนั้นๆไม่ได้พวกเขาก็จะอยู่ในช่วงการปรับตัวเนาะแต่ว่าโชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยครับมันคนละเรื่องเลยอ่ะเขาแบบมาปีแรกก็สร้างปรากฏการณ์ หรือเราอาจจะบอกว่ามันคือวีรกรรมก็ได้นะมันมีหลายอย่างเลยครับเยอะแยะมากมายเลยและมันก็ทำให้เรื่องราวที่ผมเรียบเรียงมาในคลิปเนี่ยครับมันน่าสนใจมากๆเลยแต่ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยยังไงรบกวนกันเหมือนเดิมด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันและเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับผู้จัดการทีมคนก่อนหน้านี้ของเชลซีเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเกรนฮอดโด ลุดกุลลิต จีอันลูก้าเวลลี่หรือแม้แต่คลาวดิโอลาเนียลี่ก็ตามพวกเขาทั้งหมดต่างพาเชลซีเข้ารอบลึกๆในฟุตบอลถ้วยได้เสมอๆเลยครับบางคนอาจจะไปถึงแชมป์ได้แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้แค่รองแชมป์แต่ถ้าเราพูดถึงความคาดหวังแล้วเนี่ยครับเราพูดได้เลยว่าฟุตบอลถ้วยมันคือรายการที่แฟนเชลซีได้ลุ้นกันตลอดเลย ทุกคนนั้นคือผู้จัดการทีมที่มีปรัชญาในการเล่นฟุตบอลเกมรุกซึ่งมันก็แน่นอนล่ะครับว่าทุกคนก็คาดหวังว่าโชเซ่ มูรินโญ่เขาจะสามารถทำได้แบบนั้นเช่นเดียวกันดีกรีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมด้วยนักเตะใหม่ในทีมอย่างดาเมียนดัฟแล้วก็อาเยนล็อบเบนมันก็เลยทำให้ความคาดหวังมันสูงขึ้นไปอีกแต่ว่านักเตะที่โชเซ่ มูรินโญ่เขาหมายมั่นปั้นมือมากๆเลยว่าจะทำให้กลายมาเป็นนักเตะระดับโลกให้ได้คนนั้นก็คือโจโค มูรินโญ่บอกว่าโจโคเนี่ยเป็นนักเตะที่มีครบทุกอย่างเลยมันสมองการครองบอลการส่งบอลการยิงประตูความคิดสร้างสรรค์เขาเป็นเหมือนกับอับเดลซัตตาซาบรีอดีตผู้เล่นของเขาที่เบนฟิก้ามากๆทั้งคู่นั้นมีความสามารถแต่โจโคนั้นเหนือกว่าในเรื่องของวินัยเขามีพลังงานที่เหลือล้นและสามารถวิ่งไล่ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดแต่ว่าบรรดาสื่ออังกฤษณเวลานั้นเนี่ยครับพวกเขาก็มองว่าปีกตัวจริงสองข้างในระบบ 4-4-2 Diamond ของมูรินโญ่เนี่ยมันควรจะเป็นเดเมียนดัฟแล้วก็อาเยนล็อบเบนที่มีทั้งความเร็วแล้วก็สามารถพาบอลไปข้างหน้าได้ดีกว่า แต่มูรินโญ่เขาก็ได้ตอบกับพวกบรรดาสื่ออังกฤษไปในสไตล์กวนๆของเขาแบบเจ็บแสบเลยครับว่าผมมีเฟอร์รารี่มีปอร์เช่แล้วก็มีแอสตันมาตินมันคงจะเป็นเรื่องที่โง่มากๆถ้าผมนั้นจะขับแต่แอสตันมาตินแค่คันเดียวทั้งๆที่อีก2คันมันก็มีดีแล้วก็สวยไม่แพ้กัน เราต้องบอกว่านักเตะในทีมเชลซีทุกคนเนี่ยครับเขารักมูรินโญ่มากๆเลยถึงแม้ว่าเขาจะมีระเบิดลงใส่นักเตะบ้างในบางนัดแต่ว่ามูรินโญ่เขาก็รู้ครับว่าเวลาไหนควรจะปฏิบัติกับนักเตะแต่ละคนยังไงบ้าง อย่างเช่นในรายของสตีเฟนวัตเนี่ยครับที่เป็นนักเตะดาวรุ่งของทีมฝีเท้าเขาไม่ได้เก่งอะไรเลยนะตลอดอาชีพนักฟุตบอลเขาเล่นอยู่ลีกล่างๆมาตลอดเลยครับบางเวลาเนี่ยถึงกับไปเล่นนอกลีกมาแล้วก็มี แต่ว่าในปี 2005 เนี่ย ตอนนั้นน่ะสตีเฟนวัตเขาอายุได้ 20 ปี ยังเป็นดาวรุ่งในทีมเยาวชนอยู่เลยครับ แต่ว่ามีอยู่วันหนึ่งเขาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ แต่ร่างกายเขาดันมีติดเชื้อเข้ามาเพิ่มด้วย จนอาการมันสาหัสมากกว่าปกติ เขาได้ใช้เวลา 2 อาทิตย์ครับนอนอยู่ที่เตียงของโรงพยาบาล ผ่านวันคริสต์มาสแล้วก็วันปีใหม่ไปแบบเหงาๆเลย และพอเขาหายป่วยกลับมาวันที่ 4 มกราคม โชเซ่ มูรินโญ่เขาเดินไปถามสตีเฟนวัตว่า คุณอยากจะลงเล่นในเกมสุดสัปดาห์นี้ไหม มันถือว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่สตีเฟนวัตเขาได้รับโอกาสขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ และมันทำให้เขาเนี่ยได้เห็นถึงวิธีการทำงานของพวกทีมสตาฟและเขาตกใจมากๆ เพราะว่ามันจริงจังมากๆเลยครับ มันจริงจังจนไม่น่าเชื่อเลย สตีเฟนวัตเขาบอกว่าเอกสาร 5 หน้าของอังเดวิลัสโบอาสเนี่ยครับที่เขาได้สรุปมาให้กับโชเซ่ มูรินโญ่มันละเอียดมากๆเลย มันมีการวิเคราะห์ถึง 11 ตัวจริงในเกมที่แล้วของสกันทอปว่าแต่ละคนเนี่ยมีผลงานยังไงบ้าง ดูสถิติย้อนหลัง 10 เกม ว่ามีนักเตะตัวหลักกี่คน และคิดว่าใครจะได้ลงสนามในเกมนี้ แม้แต่ตัวเลขส่วนสูง น้ำหนัก จุดแข็งจุดอ่อน คลิปวิดีโอวิธีการเล่น open play หรือว่าลูกตั้งเตะ และคอยมาวิเคราะห์ดูว่าเราจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างในการโจมตีจุดอ่อนของพวกเขาสตีเฟนวัตเขาบอกว่า โอ้โห นี่มันคือเกม FA คัพรอบที่ 3 เจอกับสคันทอปที่ในปีที่แล้วเนี่ย พวกเขาเล่นอยู่นอกลีก แต่การเตรียมทีมของโชเซ่ มูรินโญ่และก็อังเดวิลัสโบอาสมันเหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะต้องเจอกับทีมอย่างบาร์เซโลนาหรือว่าเรอัลมาดริดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และพอเป็นแบบนี้ครับ เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ต้องการที่จะทำให้โชเซ่ มูรินโญ่ผิดหวัง มันคือความทรงจำที่สตีเฟนวัตเขาไม่เคยลืมเลย เพราะว่าเนี่ยมันคือ1ใน 2 เกมที่เขาได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ ส่วนอีกเกมหนึ่งเนี่ยครับ มันก็คือเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่เขาถูกส่งลงมาในนาทีที่ 90 และวันที่ 23 กุมภาพันธ์ครับ มันคือวันที่โชเซ่ มูรินโญ่จะต้องพาเชลซีบุกไปเยือนบาร์เซโลนาที่คัมนู เขาได้เล่นจิตวิทยาใส่ตั้งแต่ในช่วงสัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วครับ เขาได้บอกกับสื่อว่าพวกคุณรู้ไหมว่าทั้งสองทีมจะส่งใครลงเล่นในเกมนี้บ้าง ผมรู้ ผมสามารถบอกพวกคุณตอนนี้ได้เลย ก่อนที่เขาจะไล่ชื่อ 11 ตัวจริงของบาร์เซโลนาออกมาครับ บาลเดส เบเลติ ปูโย มาเกส จิโอวานี่ ฟานบองฮอส อัลเบลตินี เดโก ชาบี้ ซามูเอล เอโต ลูโดวิก ชูลี่ และก็โรนัลดินโญ่ กลายเป็นว่า 11 ตัวจริงเนี่ยถูกหมดเลยครับ บาร์เซโลนามาในทีมชุดนี้จริงๆ ก่อนที่เขาจะพูดรายชื่อ 11 ตัวจริงของทีมตัวเองออกมาบ้างครับ มันก็มีปีเตอร์เช็ค เฟเรล่า คาวันโย จอห์นเทอร์รี่ กันลาส ติอาโก มาเกเลเล่ แฟรงค์แลมพาร์ด โจโค และเขาก็เงียบไปแป๊บหนึ่งครับ ก่อนที่จะพูดต่อออกมาว่า ดิดิเย่ ด็อกบา และก็ไอเดอร์กุดยอนเซน แต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย เดเมนดัฟเขากลับได้ลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงแทนที่ของไอเดอร์กุดยอนเซนซะอย่างนั้น คือมันเป็นการเล่นจิตวิทยาแหละครับ ว่าเราเนี่ยรู้นะว่าคุณจะส่งใครลงมาบ้าง แต่พอเราบอกรายชื่อของทีมตัวเองกลับไป ก็จงใจบอกให้มันผิดเพื่อสร้างความสับสนและรายชื่อที่เขาบอกผิดเนี่ยมันคือการสลับกันระหว่างไอเดอร์กุดยอนเซนและก็เดเมนดับซึ่งมีสไตล์การเล่นที่คนละเรื่องกันเลยในเกมวันนั้นครับเชลซีขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากการทำเข้าประตูตัวเองของเบลเลติก่อนที่บาร์เซโลนาเนี่ยจะมายิงได้รวดเดียว2ประตูจากมักซี่โลเปสและก็ซามูเอลเอโตในช่วงครึ่งหลังพาทีมเอาชนะไปได้ 2-1 แต่ว่าปัญหาเนี่ยครับมันอยู่ในช่วงหลังจบเกมเนี่ยแหละมูรินโญ่เขาปฏิเสธให้สัมภาษณ์หลังจบเกมซึ่งมันถือว่าผิดต่อกฎระเบียบข้อบังคับของทางยูฟ่าก่อนที่มูรินโญ่เขาจะพูดออกมาว่าทีมของเขาเนี่ยถูกปล้นชัยชนะเพราะว่ามือขวาของเขาอย่างสตีฟคลาร์กและก็เลสไมล์ที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของสโมสรพวกเขานั้นเห็นแฟรงค์ไลการ์ดเฮดโค้ชของทีมบาร์เซโลนาเนี่ยครับเดินเข้าไปในห้องพักกรรมการในช่วงพักครึ่งโดยที่มูรินโญ่สตีฟคลาร์กและก็เลสไมล์เนี่ยพวกเขาไม่รู้หรอกครับว่าแฟรงค์ไลการ์ดเข้าไปพูดคุยอะไรกับกรรมการบ้างแต่มันทำให้การตัดสินในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันดูผิดไปหมดเลยอะไรอะไรมันก็ไม่เป็นใจให้กับเชลซีเลยซึ่งเรื่องนี้ครับแฟรงค์ไลการ์ดเขาก็ยอมรับนะว่าเขาได้เดินเข้าไปในห้องพักกรรมการจริงๆแต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎระเบียบข้อบังคับมูรินโญ่ก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันและการพูดคุยของเขาอ่ะมันก็เป็นการพูดคุยอย่างสุภาพมากๆมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยผมแค่เข้าไปทักทายกับกรรมการและก็ได้พูดบางสิ่งบางอย่างภายในเกมมันไม่ได้เป็นการพูดคุยแบบก้าวร้าวมันแค่นั้นจริงๆมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย และกรรมการในเกมวันนั้นเนี่ยครับก็คือแอนเดอร์ฟริสเขาได้รายงานเรื่องนี้ต่อทางยูฟ่าในช่วงหลังจบเกมด้วยนะครับว่าแฟรงค์ไลการ์ดได้เดินเข้ามาในห้องพักกรรมการของเขาจริงๆแล้วก็พูดอะไรบางอย่างออกมาแต่ว่าเขาไม่เข้าใจภาษาสเปนก่อนที่เขานั้นจะได้ไล่แฟรงค์ไลการ์ดให้กลับไปที่ห้องของตัวเองคือผมต้องบอกก่อนว่าการร้องเรียนของเชลซีเนี่ยมันอยู่ในประเด็นเรื่องของความประพฤติของแฟรงค์ไลการ์ดเพียงแค่อย่างเดียวเลยฝั่งของเชลซีเนี่ยเขาไม่เคยมาพูดถึงเรื่องของการสมรู้ร่วมคิดระหว่างกรรมการแล้วก็แฟรงค์ไลการ์ดเลยนะครับถึงแม้ว่าในเกมวันนั้นเนี่ยดิดิเย่ด็อกบาเขาจะถูกไล่ออกจากสนามในช่วงครึ่งหลังแบบค้านสายตาก็ตามแต่ว่าผลที่ตามมาเนี่ยสำหรับแอนเดอร์ฟริสแล้วอ่ะเขารู้สึกว่ามันคือการใส่ร้ายป้ายสีมันเป็นการพูดโดยไม่มีหลักฐานนอกเหนือไปจากที่พวกเขานั้นเห็นการเดินเข้ามาของแฟรงค์ไลการ์ดแต่เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องราวภายในและเขาก็บอกว่าเขามั่นใจมากๆว่าในเกมวันนั้นอ่ะเขาตัดสินแบบบริสุทธิ์ใจมากๆแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับแอนเดอร์ฟริสเขาได้รับจดหมายขู่ฆ่าลามไปถึงครอบครัวของเขาเลยเขายอมรับครับว่าเขาเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวเขาก็เป็นแค่คนหนึ่งที่มาทำงานเป็นผู้ตัดสินแต่จู่ๆเนี่ยคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องและเรื่องราวมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยเขาได้กลายมาเป็นแพ้รับบาปภายในเวลา 20 วินาทีอนาคตที่สดใสของแอนเดอร์ฟริสครับเขากำลังจะได้ไปเป็นผู้ตัดสินฟุตบอลโลกในปี 2006 สุดท้ายมันก็จบลงเพราะว่าเขาได้ตัดสินใจปกป้องความปลอดภัยของครอบครัวและตัดสินใจลาออกจากการเป็นผู้ตัดสินทันทีรองประธานคณะกรรมการผู้ตัดสินของยูฟ่าอย่างวิลเลียมเกลาดเขาได้ออกมาด่าโชเซ่ มูรินโญ่ครับว่าเป็นตัวปัญหาของวงการฟุตบอลใช้คำโกหกมาทำลายอนาคตของคนอื่นแต่ว่าโชเซ่ มูรินโญ่เขาไม่ได้สนใจเลยครับเขาไม่แคร์เลยเพราะว่าในวันที่ 21 มีนาคมหลังจากที่ทีมเก่าของเขาอย่างปอร์โต้เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 9 คนแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับเบนฟิก้าไป 2-0 ทั้งสื่ออังกฤษแล้วก็สื่อโปรตุเกสก็ไปถามความเห็นของโจเซ่ มูรินโญ่ครับว่ารู้สึกยังไงบ้างไหมทีมเก่าของคุณน่ะแพ้ให้กับคู่แข่งคนสำคัญ มูรินโญ่ก็ตอบไปแบบเรียบง่ายเลยครับว่าผม ไม่อาจจะพูดอะไรได้หรอก เวลาที่ผมจะพูดอะไรผมอาจจะต้องระวังตัวนิดนึงแล้ว ไม่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวชูเอาเฟเรล่าอาจจะได้เลิกเป็นกรรมการไปอีกคนหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่เจ็บแสบเหมือนกันนะครับ คือโชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยเขามีปัญหากับกรรมการมาตลอดเลยในช่วงหลายเดือนหลัง ย้อนกลับไปในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยครับในเกมลีกคัพรอบรองชนะเลิศ ซึ่งมันเป็นเกมระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็ได้บอกว่าผู้ตัดสินนิวแบร์รี่เขาเกรงกลัวอิทธิพลของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน และเรากลับมาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 กันครับ การแซะการเสียดสีของโชเซ่ มูรินโญ่มันก็ยังไม่จบแค่นี้นะ ในช่วงก่อนเกมเนี่ยครับมูรินโญ่เขาได้พูดว่าประวัติของผมถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้เลย เพราะว่าถ้วยรางวัลที่แฟรงค์ไลการ์ดเขาทำได้ตลอดอาชีพผู้จัดการทีมมันคือศูนย์ส่วนผมนั้นมีเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนเลย พวกคุณนั้นจะต้องให้เกียรติแฟรงค์ไลการ์ดด้วย ไม่ควรเอาผมไปเปรียบเทียบกับเขา เพราะว่าผมนั้นสู้เขาไม่ได้จริงๆ และพอเกมมันเริ่มต้นขึ้นครับ นักเตะเชลซีที่ได้รับเชื้อไฟมาจากโชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยมาเต็มเลย ออกนำไปก่อนถึง 3-0 ภายในเวลา 19 นาที ก่อนที่โรนัลดินโญ่จะมายิงคนเดียว 2 ประตูภายในเวลา 11 นาที สกอร์รวมตอนนี้เสมอ 4-4 บาร์เซโลนาจะเข้ารอบด้วยกฎยิงประตูทีมเยือนครับ แต่สุดท้ายมันก็มีประเด็นให้ทะเลาะกันอีกจนได้ครับ ในนาทีที่ 76 เมื่อจอห์นเทอร์รี่เขาได้หม่งลูกเตะมุมเข้าไปทำให้สกอร์ในเกมวันนั้นเนี่ยเชลซีขึ้นนำ 4-2 สกอร์รวมพวกเขานำ5-4 นักเตะบาร์เซโลนาก็วิ่งฟ้องกรรมการครับว่าริคาโด คาวาโยเขาได้เอามือไปดึงวิกตอร์ บาลเดสจนทำให้บาลเดสไม่สามารถพุ่งไปปัดบอลได้ แต่ว่าในสมัยนั้นมันก็ไม่มี VAR เนาะและเกมมันก็เร็วมากๆด้วย สุดท้ายจบเกมเชลซีเข้ารอบ และสงครามในสนามมันก็ถูกย้ายไปอยู่ในอุโมงค์แทน มูรินโญ่เข้าปะทะกับแฟรงค์ไลการ์ด ซามูเอล เอโต้และก็โรนัลดินโญ่เขาอ้างว่าเขาถูกสตาฟของเชลซีเหยียดผิว หรือแม้แต่อังเดวิลัสโบอาร์ตก็เหมือนกันครับ ที่เราดูจากใบหน้าเนี่ยดูเหมือนเป็นเด็กดีเนาะดูเหมือนเป็นเด็กอ่อนโยน สุดท้ายเขาก็ไปถมน้ำลายใส่เฮงเทนเคสผู้ช่วยของแฟรงค์ไลการ์ด ซามูเอล เอโต้นี่ออกมาด่ากราดเลยครับว่าผมจะเลิกเล่นฟุตบอลเลย ถ้าเชลซีนั้นสามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ พวกเขานั้นมีเงินมากมาย พวกเขานั้นสามารถซื้อใครก็ได้ในโลกนี้ แต่สิ่งที่พวกเขานั้นทำตลอด 2 เกม มันไม่ใช่ฟุตบอล มูรินโญ่นั้นเป็นพวกไร้ยางอาย ผมจะไม่มีวันเล่นให้กับผู้จัดการทีมแบบนี้อย่างเด็ดขาด แต่ ก็นะ คือเรื่องราวในอนาคตเนี่ยหลายเรื่องแล้วนะครับ สุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยจริงๆจากคำพูดของคน และผลพวงจากเกมในนัดนี้เนี่ยครับมันก็ทำให้โชเซ่ มูรินโญ่นั้นถูกแบนในเกมยุโรปเป็นเวลา 2 นัด ซึ่งมันก็จะเป็น 2 เกมที่เชลซีจะต้องพบกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยแหละครับ โดยที่ใน 2 เกมเนี่ยครับต่อให้จะไม่มีโชเซ่ มูรินโญ่แล้ว มันก็ยังมีข้อกล่าวหาเกิดขึ้นอีก อย่างเช่นในรายของลุยฟาเรียเนี่ยครับที่เขาได้ถูกอ้างว่าเขาได้ใส่หูฟังเอาไว้ในหมวกไหมพรมสำหรับกันหนาว เพื่อรับฟังคำสั่งของโชเซ่ มูรินโญ่หรือแม้แต่เรื่องที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของตะกร้าซักผ้า มันมีการกล่าวอ้างว่าโชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยได้มุดเข้าไปอยู่ในตะกร้าซักผ้า เพื่อไปบอกแผนการเล่นกับนักเตะในช่วงพักครึ่ง แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยมูรินโญ่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยนะลุยฟาเรียก็คุมทีมของเขาไป และมูรินโญ่ก็ไม่ได้ไปอยู่ในตะกร้าซักผ้าด้วยครับเขาเดินทางไปเยอรมันกับทีมก็จริงแต่เขาไปอยู่ในโรงแรมที่มิวนิกดูเกมการแข่งขันผ่านทางทีวีก่อนที่สุดท้ายแล้วเชลซีจะเอาชนะไปด้วยสกอร์รวม6-5 ผ่านเข้าไปพบกับลิเวอร์พูลในเกมรอบรองชนะเลิศและก็หนีไม่พ้นอีกครับมันมีประเด็นอีกจนได้เนาะมีประเด็นทุกรอบเลยแอบตลกดีเหมือนกันนะและรอบนี้มันก็คือประตูผีของหลุยส์กาเซียส่งผลให้เชลซีตกรอบครับมูรินโญ่ได้ออกมาพูดอย่างโกรธแค้นเลยว่าผมรู้ถึงพลังของแอนฟิลด์เป็นอย่างดีมันงดงามมากๆถึงแม้ว่ามันจะทำอะไรลูกทีมของผมไม่ได้แต่มันไปสร้างความกดดันให้กับคนอื่นได้ซึ่งมูรินโญ่เนี่ยครับเขาหมายถึงกรรมการอีกครั้งหนึ่งแล้ว มูรินโญ่ได้บอกว่าผมผ่านเกมฟุตบอลมามากมายในยุโรปผมไม่เคยเจอมนุษย์กินคนอยู่บนอัฒจันทร์เลยเพราะว่าบนนั้นน่ะมันมีแต่คนมาเชียร์ฟุตบอลพวกเขานั้นส่งเสียงเชียร์ออกมาเมื่อบอลมันผ่านเส้นประตูไปแล้วก็เท่านั้นเองแล้วไลแมนเขากลัวอะไรหรอเขาต้องมั่นใจมากๆเลยนะว่าบอลมันผ่านเส้นไปแล้ว 100% แต่ว่าในมุมมองที่เขาอยู่เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าเขาจะมั่นใจได้ยังไงโอกาสการคว้าทริปเปิลแชมป์ของเชลซีมันก็จบไปเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเชลซีสามารถคว้าแชมป์ลีกคัพมาได้แล้วตั้งแต่ในเดือนกุมภาพันธ์พวกเขานั้นกำลังจะลงสนามในเกมที่เจอกับโบลตันวันเดอร์เลอร์ในวันที่ 30 เมษายนมูรินโญ่ก็ได้พูดกับนักเตะทุกคนก่อนเกมครับว่าเกมนี้พวกคุณต้องไม่แพ้อย่างเด็ดขาดพวกเรานั้นจะต้องเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยชัยชนะเท่านั้นก่อนที่พวกเขาจะสามารถทำได้เชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปีทำสถิติกวาดไปได้ถึง 95 คะแนนและเสียไปเพียงแค่ 15 ประตูโชเซ่ มูรินโญ่เขาบอกว่ามันพิเศษมากๆแฟนบอลรอคอยแชมป์ลีกมานานถึง 50 ปีทุกคนทำงานอย่างหนักมาตลอดทั้งฤดูกาลและเกมวันนี้เราลงเล่นด้วยพลัง 110% ก่อนที่เขาจะวิ่งไปกอดกับจอห์นเทอร์รี่แล้วก็แฟรงค์แลมพาร์ดซึ่งมูรินโญ่เขาบอกว่ามันเป็นมากกว่าการกอดปกติเพราะว่ามันคือการแสดงออกถึงความไว้ใจที่พวกเขาได้มอบให้แก่กันและกันและในคืนนั้นครับมันก็มีงานฉลองกันเล็กๆที่โรงแรมเท่านั้นเองเพราะว่าในอีก 3 วันหลังจากนั้นเชลซีต้องมาลงเล่นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 2 ที่เจอกับลิเวอร์พูลก่อนที่จะโดนประตูผีของลุยกาเซียยิงนั่นแหละครับและงานฉลองแชมป์ที่แท้จริงมันก็เกิดขึ้นในนัดที่ 36 ซึ่งมันเป็นเกมเหย้านัดสุดท้ายของเชลซีในฤดูกาลนั้นครับภาพการเฉลิมฉลองของนักเตะที่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 50 ปีมันก็ถูกทำให้ยิ่งใหญ่มากขึ้นไปอีกเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยมันได้มีนักเตะ 13 คนครับที่อยู่ในทีมชุดคว้าแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายได้ในปี 1955 ก็ได้เข้ามาอยู่ในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วย หนังสือโปรแกรม Match Day มูรินโญ่ก็ได้เขียนรายชื่อ 101 รายชื่อที่มีส่วนร่วมที่ทำให้ทีมคว้าแชมป์ได้ในปีนี้ลงไปครับมันถือเป็นการให้เกียรติทุกคนจริงๆและปรากฏการณ์มูรินโญ่มาเนียก็ได้ถูกก่อตัวขึ้นในกลุ่มแฟนบอลของเชลซีแล้ว คือแชมป์ที่เชลซีได้เนี่ยครับเอาจริงๆนะมันถูกดิสเครดิตด้วยคำพูดเยอะแยะมากมายเลยว่าพวกเขาเนี่ยได้มาเพราะอำนาจเงินซื้อขนาดเนี่ยไม่แชมป์ก็บ้าแล้วหรือแม้แต่ภูมิใจเหรอที่ได้แชมป์อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ว่าในมุมของผมนะ ผมว่าเราอาจจะต้องไป ตั้งคำถามกลับไปถึงคนที่พูดแบบนั้นนะครับว่าแฟนบอลเชลซีเขาผิดอะไรหรอที่อยู่ดีๆเนี่ยทีมรักของพวกเขาก็ได้กลายมาเป็นทีมที่รวยที่สุดในโลกและนักเตะเชลซีด้วยเหมือนกันครับมันผิดอะไรหรอที่อยู่ดีๆมันก็มีคนมาจ่ายค่าจ้างมหาศาลเพื่อดึงตัวให้ไปทำงานด้วยและที่สำคัญเลยครับโรมันอับบราโมวิชเขาก็ไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยแม้แต่ข้อเดียวเพราะว่าในช่วงเวลานั้นน่ะมันยังไม่มีกฎควบคุมการเงินและในเมื่อพวกเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยทำไมพวกเขาถึงจะดีใจไม่ได้ล่ะจากเด็ก10ขวบในปี 1955 กลายมาเป็นคุณปู่อายุ 60 ภาพการฉลองแชมป์ของทีมที่ต้องอดทนรอคอยมาอย่างยาวนานเนี่ยในมุมของผมนะครับผมรู้สึกว่าภาพพวกนี้ไม่ว่ามันจะเกิดกับทีมไหนก็ตามมันจะเป็นภาพที่เต็มไปด้วย emotion มากๆเลยอะและมันก็น่าจดจำมากๆสำหรับคนที่รักฟุตบอลทุกคน โอเคครับเรื่องของโชเซ่ มูรินโญ่ในคลิปนี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้นะยังไงถ้าชื่นชอบนะก็อย่าลืมแชร์ออกไปด้วยนะครับจะได้มีคนเห็นคลิปนี้กันเยอะๆนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจกันให้เหมือนเดิมด้วยนะครับและเดี๋ยวยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้านะสวัสดีครับ